อกเอ้ยเอาสองรอบติดรอบนี้ต้องได้ว่ะทุกคนรอบนี้ต้องได้ว่ะจริง ไหลไหมไหล ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนี่อยู่กับผมนะช่องสล็อตตัวแตกนั่นเองวันนี้เรามาอยู่กันในเกม มวยไทยเอ้ยแชมป์มวยไทยนั่นเองไป มาดูว่าวันเนี้ยนักมวยของเรามันล่อหนักไหมอะไรพูดอะไรของกูวะ <laughs> ไปเรามาที่ทุนน้อยนะ200 บาทเท่านั้นแล้วก็ bet จุ๋ย bet ไปที่5 บาทก่อนแล้วกัน ค่อยเป็นค่อยไปเก็บหอมรอมริบ ใครจะเล่นตามผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับ เกมที่ผมเล่นนะพูดอะไรมานะเอาใหม่ <coughs> คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมดูไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ สำหรับน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่า18ควรได้รับคำแนะนำนะแล้ววายมาแบบนี้ยังไง ไม่มีอะไรวายไหมวะเอ้ย โอ้โห ช็อตนี้ เอ้ยโคตรแจ๋วแล้วว่ะ เท่าไหร่282 บาทนะ ทำไมไฟมันแลบอย่างนี้ ไปกำไรเรามาแล้ว277นะกำไรยังไงเราเพิ่ม bet ไปก่อนแล้วกัน ค่อยเป็นค่อยไป bet เพิ่มไปทีละ5 บาทแล้วก็ scatter ไหม bet ที่10 บาท scatter ไหมโอ้โหเลยไป1แล้วยังอีกลุ้นอีก1แถวยังไงโอ้โหไม่ได้ เฮียมึงมาหลอกเอ้ยเอาสองรอบติดรอบนี้ต้องได้ว่ะทุกคนรอบนี้ต้องได้ว่ะจริง ไหลไหมไหลไหมโอ้โห ไม่ได้แต่เป็นวายแล้วก็ไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยจะมาลุ้น3รอบติดเลย ปล่อยว่าวมา2รอบนะรอบนี้มึงต้องได้ว่ะ จริง รอบนี้ต้องได้ เด้อโอ้โห เฮ้ย ทำจริง ได้กูลุ้นแต่ scatter แล้วไงวะ สักทีดิวะไอ้เหี้ยเอ้ย เสียงแหบหมดแล้ว เอาวะ8หมุนทุกคนไป เฮ้ยมันลุ้นโหดจังวะ แต่ไม่แตกเลยนะนี่ไงมวยฝั่งน้ำเงินว่าไง วาย combo อยู่ที่แถว2นะสวยงามดิ เปลี่ยนเป็นวายแล้วมาอยู่แถว1ยังไงก็ได้82 บาท ยาวไปอย่างเงี้ยวาย12วาย12ขอหนักๆขอต้นหนักๆหน่อยขอแพงๆวาย12อุ้ยวายมาอีก โอ้ย สวยช็อตนี้360 บาท อุ้ย ยาวเฮ้ยอะไรอะมวยฝั่งแดงวายมาอยู่แถวสุดท้าย5แถวไม่ดีวะ เอ้ย ยาวๆไปยาวๆยาวๆช็อตนี้ยังไงก็ได้ทุกดอกอ่ะทุกคนยังไงก็ได้ทุกดอกจริงอ้าว scatter หมดแล้วนี่วะ ไอ้เหี้ยไม่ดูเลย scatter แรกก็ล่อไป985 บาท มีกำไรมาต่อทุนไปต่อ bet ไป30ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป วิ scatter อีกแล้ว มาแล้ว อุ้ยเอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ ดวงมาจริงว่ะวันนี้แล้วก็เกงแดงรออยู่นะเนี่ยหรือเปล่าแล้ว scatter เข้าสวยงามไปที่30 บาทรอบสุดท้ายทุกคนรอบนี้มันต้องโหดต้องได้อะไรโหดโหดนี่ไง ล่อกางเกงแดงไปก่อน8หมุนทุกคน8หมุน วายว่าไงย้ายมาแถว2เนี่ยแถว1เหรอ วายฝั่งน้ำเงิน เอ้ยสวยงาม สวยงาม แต่ยังไม่มีแถว2นะแหม บวกไปบวกไปยาวๆ ตัวถูกตัวเถิกอะไรมาให้หมด ไปแถว2เอ้ยเหี้ยแม่งไม่ถึงแถว2เฮ้ยเลย2หมุนเองเหรอ ได้ดิวะช็อตนี้ โอ้โหแต่ไม่ได้รางวัลก้อนโตนะ เฮ้ย 1,335 บาทไปเดี๋ยวเราเพิ่ม bet กันเป็น50เลยนะแล้วกดเทอร์โบไปยาวๆ scatter อีกสักรอบไหม scatter อีกสักรอบไหม เฮ้ย วายมา5ตัวโอ้โห ช็อตนี้แล้ว bet 50ยังไงเนี่ย 1,200เอา <laughs> นึกว่าได้เยอะ เฮ้ยโอ้โห โอ้ยเต็มหน้าไปดิวะ โอ้ยปั่นจน จะครึ่งหมื่นแล้วนะทุกคนครึ่งหมื่นไปแล้วนี่หว่า ขออีกหนึ่งจึ๊ก scatter เลยไหม ยังนะ คาใจ <laughs> อีกหนึ่งแล้วกันอีกนิดนึง เอ้ยพอแล้วอ้าวแถมโอเคโอ้ยจาก200นะเราปั่นมาถึง 6,000 บาทได้นะทุกคนยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับ